สวัสดีค่ะท่านผู้ชมอากาศวันนี้หนาวมากค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกา งานที่ดิฉันจะออกไปทำในสวนก็เลยงดไว้ก่อนค่ะ อยากจะให้ท่านผู้ชมพากันมานั่งเรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยกัน สนุกนะคะไปเป็นเพื่อนหน่อยนะคะ ที่สนามบินนะคะ ก็จะมีพ่อลูกชื่อมิสเตอร์คาโต้กับมิสเตอร์ทาโร่มาคอยรับเพื่อนที่จะมาจากต่างประเทศชื่อคุณหยัน เราไปเรียนด้วยกันนะคะ ดิฉันจะอ่านแล้วก็แปลให้ท่านผู้ชมฟังค่ะ สนุกมากเลยค่ะ ที่สนามบินนาริตะนะคะ ก็มีประกาศว่า日本航空直便はただいまじゅうななばんゲートに到着しましたคือที่ Japan Airlines Flight สิบ สิบห้า ตอนนี้กำลังมาอยู่ที่ประตู สิบเจ็ด นะคะ ก็ Mister Kato and his son Taro enter. Mister Kato points at the flight information board. Mister Kato ก็ชี้ให้ลูกดูข้อมูลที่เกี่ยวกับ flight บินตรงกระดานนะคะ ตรงบอร์ด คาโต้บอกว่า อ่า あれだ มิสเตอร์คาโต้บอกว่า อ่า that's it นั่นไง นั่นไง อ่า announce ก็พูดขึ้นมาอีกว่า Japan Airlines Flight fifteen now arriving at gate seventeen มาแล้วนะคะ อยู่ที่ gate สิบเจ็ด เครื่องบิน flight ที่ สิบห้า Japan Airlines ผู้หญิงที่เป็นผู้โดยสาร A กับ B ก็ทักหยานว่า ยาซันโดโม จ้า โอเกงกิเดเน ไซโยนาระ ไซโยนาระ เขาแปลก็คือ Well ยาน take care of yourself goodbye ว่ายานดูแลสุขภาพนะ ดูแลตัวเองนะ โชคดีจ้า สวัสดีจ้า ยานบอกว่า ไซโยนาระค่ะ goodbye ยานบอก ผู้หญิงคนที่เป็นผู้โดยสารทั้งคู่ก็บอกว่า have a nice day have a nice day คาโตโนะยืนอยู่ที่ประตู A ก็บอกว่า อ่ายาซัน ยาซัน อ่ายานยานยาน ยานก็บอกว่า อ่า คาโตซัง คาโตซัง โอ้ มิสเตอร์คาโต มิสเตอร์คาโต คุณคาโต คุณคาโต คาโตบอกว่า ยา いらっしゃい คาโตบอกว่า welcome to Japan welcome to Japan ยานบอกว่า คาโตซัง しばらくしばらく บอกว่ารอสักครู่ รอสักครู่ It's been a while Mister Kato คาโต้ก็บอกว่า ย่าย่าโยโคโซยาซันทาโร่เดส Well well so glad you are here. Yes, this is Taro. นี่คือลูกทาโร่นะ ยานดีใจที่คุณมานะ ทาโร่ก็บอกว่าฮาชิเมะมาชิเตะทาโร่เดส ทาโร่พูดภาษาอังกฤษได้ก็จะบอกว่า How do you do? I'm Taro. ยานก็บอกว่าอ่าทาโร่ซังเดสกะอ่า so you are Taro ใช่ไหม คุณคือทาโร่ใช่ไหม ทาโร่บอกให้ครับผม ผมคือทาโร่ครับ อ่าก็ ยานก็บอกว่า ยานเดสโดโซยูโรชิกุ I am Yan. It's nice to meet you. ผมชื่อยานนะ ดีใจที่ได้รู้จักนะ โยโรชิคุทาโร่บอก ก็คือ it's me it's my privilege ด้วยความยินดีครับ คาโต้ก็บอกว่า さあ行きましょうทาโร่คุรุมะไป well let's go ทาโร่จ้ะคะจ้าดีจังเลยไปไปไปกันเถอะทาโร่ไปเอารถมาเร็ว ทาโร่บอกให้ให้ก็คือครับผมคาโต้ก็พูดว่าこれお願いしますいいですねบอกว่า อ่า can you take care of this? Everything okay, right? ช่วยหน่อยได้ไหม ทุกอย่างโอเคใช่ไหม เดินทางมาเนี่ย Passenger สี่ก็มาทักบอกว่า ちょっとちょっとก็คือ excuse me ขอโทษนะคะ หรือเดี๋ยวนะคะ She pick up Yan package and bring it over. เธอถือของของยานขึ้นแล้วก็ยกมาถามว่าこれはあなたのですかแปลว่า Is this yours? ของคุณหรือเปล่าคะยานบอกว่าอ่าให้私のですどうもありがとうございます Yes, it is. Thank you very much. ใช่ครับ ใช่ครับ ขอบคุณมากครับ Passenger สี่ก็บอกว่า อีจ้ะ Not at all ไม่เป็นไรค่ะ ยานก็ถือของมาถูกเอ่ยชนไปกับ passenger อีกอีกท่านหนึ่งของก็กระจุยกระจายเลย ยานก็บอกว่าอาどうもすみませんบอกว่าโอ้ I'm sorry ขอโทษนะครับ ขอโทษครับ ผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าこちらこそどうも My fault, sorry โอ้ความผิดของผมเองครับ ขอโทษนะครับ As he starts to pick up his belongings, Yan this time bumped into a woman passenger C's car and spilled its content. กำลังจะก้มเก็บของยานก็ไปชนเข้ากับรถของผู้หญิง ที่รถขนของสัมภาระของคุณผู้หญิงเข้า ของก็ยิ่งตกลงมาเยอะกันใหญ่เลยค่ะ ผู้หญิงก็บอกว่าอ้า oh no ภาษาอังกฤษบอก คาโต้ก็บอกว่าอาどうもすみませんมิสเตอร์คาโต้บอกโอ้ I'm sorry I'm so sorry ยานบอก どうもすみません ก็คือ I'm so sorry I'm so sorry มี どうも ด้วยก็คือ so sorry คาโต้ก็บอกโอ้ยทาโร่โคเอะโทเรบอกว่า Hey ทาโร่ take care of this ทาโร่มาทางนี้เร็วมาช่วยกันทาโร่บอกให้ให้ครับผมครับผมดิฉันแปลคำว่าโคชิระโคโซไว้ว่าฉันนี่แหละที่ผิดเองเป็นความผิดของฉันเองฮ่าวันนี้เรียนกันเท่านี้ก่อนนะคะท่านผู้ชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าอาจจะมีการเรียนต่อก็ได้นะคะถ้าท่านผู้ชมสนใจโปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแพม pamanhappy ด้วยนะคะวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปด้วยคำว่าไซโยนาระไซโยนาระบ๊ายบายค่ะ my friend.